อ่าสบายดีสบายดีทุกคนเนาะอ่าเมื่อนี้ฮากาสิมาลงจังหวะ PSR 5 5 0เนาะเป็นโตรุ่นเก่าเนาะตัวนี้เนาะแต่ว่าใส่จังหวะคืออันพวกรุ่นใหญ่นี่ได้เนาะคือพวก FX นี่ได้เนาะซึ่งว่าคีย์บอร์ดตัวนี้อ่าไอ้เพื่อนเอาคีย์บอร์ดมาประไว้ให้อยู่เฮือนเนาะให้ลงจังหวะให้เนาะฮากาสิจัด จัดไอเพิ่นเนาะเดียวสิมาลองเสียงให้เบิ่งเนาะว่าสิได้เสียงประมาณไหนๆสำหรับท่านใดที่อยากได้จังหวะหนอนแลวก็เสียงแต่งที่ข้าพเจ้าแต่งไว้แล้วเนาะสำหรับรุ่นนี้มันสามารถทักมาได้แลวก็หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ได้เนาะถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยก็จะมีแซมหลวก็จังหวะไปนําเลยเนาะจะเ,เ,ะจะเ,เะสียงออกมามวลเนาะาเดียวสีพาทุกคนไปฟังจังหวะมาเนาะจักจังหวะสองจังหวะเนาะ ໄປສ້າງສ อันนี้มาลองจังหวะสุดท้ายซะลองลองเล่นบีกินเหมือนเนาะอันนี้ส่วนตัวมาจังหวะบีกินเนาะ ประมาณนี้เนาะรุ่นนี้เนาะก็ถือว่าถ้าว่าซื้อเอามาซ่อมนี่ก็ได้อยู่เนาะรุ่นนี้เนาะเป็นรุ่นคีย์บอร์ดรุ่นเก่ารุ่นน้อยเนาะถือว่าเอามาซ่อมล่นเพียนล่นคีย์บอร์ดไม่ม่ๆนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะรุ่นนี้เนาะสาหรับท่านใดที่อยากได้จังหวะเสียงแต่งต่างๆเนาะสามารถทักมาได้เนาะรุ่นนี้ก็สามารถใส่จังหวะได้กับคือกับรุ่นใหญ่เนาะคือกับเ x นี่เลยเนาะ ่าสำหรับคลิปนี้กาสิขออนุญาตปิดคลิปเพียงซัมีนเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อขอขอบใจ